สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เมื่อวานในสัมมนา Arise Asia สำหรับผมเป็นวันที่หนักและสะเทือนอารมณ์พอสมควรนะครับ เนื่องจากผู้จัดงานได้เชิญวิทยากรจากประเทศทางเอเชียตะวันออกกลางมาแบ่งปันนะครับ ดินแดนนั้นมีการข่มเหงอย่างหนัก วิทยากรทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ในงานพันธกิจทุกงานมีราคาที่ต้องจ่าย สำหรับบางคนเมื่อเลือกพระเยซูต้องเสียชีวิต บางคนต้องเสียครอบครัวคือไม่มีโอกาสเจอลูกอีกนะครับ บางคนต้องเสียบ้าน ต้องออกไปนอนข้างถนน บางคนถูกครอบครัวข่มเหง แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่พวกเขารู้ว่าพระเยซูคือสิ่งสำคัญที่สุด และมีค่ามากกว่าชีวิต มากกว่าครอบครัวของเขา พี่น้องครับ แล้วสำหรับพวกเราที่อยู่เมืองไทยล่ะครับ เราอาจจะสบายๆจนแทบไม่ต้องจ่ายอะไรเลย พี่น้องครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งพูดว่า วิธีการทำงานของมารซาตานที่จะขัดขวางไม่ให้ข่าวประเสริฐถูกประกาศออกไป คือทำให้คริสตจักรใหญ่โต มีเงิน และสะดวกสบายนะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ เก้า ข้อ สิบ และข้อ สิบสอง ถึง สิบสี่ เวลานั้นพวกเขาจะมอบตัวท่านให้ทนทุกข์ลำบาก และจะฆ่าท่านทั้งหลายเสีย และประชาชาติทั้งหมดจะเกลียดชังท่านเพราะนามของเรา ในเวลานั้นคนจำนวนมากจะถดถอยไปและทรยศกันและกัน ทั้งจะเกลียดชังกันและกันด้วย ความรักของคนจำนวนมากจะเยือกเย็นลง เพราะความอธรรมแผ่กว้างออกไป แต่ใครสู้ทนจนถึงที่สุดก็จะได้รับการช่วยให้รอด ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านี้จะถูกประกาศไปทั่วโลก ให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติ และที่สุดปลายจะมาถึง พี่น้องครับ พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูทรงรอบรู้ในทุกสิ่งนะครับ พระเยซูรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พระองค์จึงสั่งสาวกและพวกเราด้วยความเป็นห่วงว่าใครสู้ทนจนถึงที่สุดก็จะรับการช่วยให้รอดนะครับ และพระองค์ได้บอกถึงสิ่งสำคัญที่พระองค์ต้องการ คือให้เราออกไปประกาศและเป็นพยานเรื่องข่าวประเสริฐ ให้เราไปพูดและเป็นพยานถึงสิ่งที่พระคริสต์ได้ทรงทำให้พวกเรานะครับ แน่นอนครับ ว่าในทุกงานมีราคาที่ต้องจ่าย พวกเราอาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้ยินเรื่องราวแบบที่ผมได้ยินและได้เห็นนะครับ แต่ผมอยากจะบอกให้เรารู้ว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา และในปัจจุบันถึงอนาคตจะยังคงมีผู้เชื่อมากมายที่ยอมจ่ายราคาเพื่อจะแลกเอาพระเยซู พี่น้องครับ พวกเขาจะเลือกให้พระคริสต์มาเป็นที่สุดของชีวิต ให้ความสำคัญกับพระเยซูมากกว่าชีวิตของตัวเอง ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราทุกคนที่พวกเราจะอดทนจนถึงที่สุด แล้วรู้ว่าการมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ การตายก็ได้กำไร พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้สร้าง สิทธิอำนาจทั้งหมดเป็นของพระองค์ เพราะว่าทุกสิ่งเป็นของของพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ให้คุณค่ากับเรา เราเห็นพี่น้องมากมายที่ยอมทนทุกข์ลำบาก เพื่อจะเลือกเอาพระเยซู ขอทรงโปรดเมตตาที่จะเลือกผู้คนอีกมากมายที่ตกอยู่ในความบาป ที่เขาจะรู้ว่าพระเยซูรักเขา ขอพระเจ้าเมตตาที่เขาจะเลือกพระเยซูคริสต์ ให้ความสำคัญกับพระองค์มากกว่าชีวิตของตัวเอง มากกว่าครอบครัว และมากกว่าความสะดวกสบาย ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราทุกคนที่อยู่ในประเทศที่สะดวกสบาย ที่เราจะรักพระองค์ และให้เราเลือกที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า คือออกไปประกาศและเป็นพยานถึงเรื่องที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับเรา เรื่องความรอดเป็นข่าวดีที่ผู้คนต้องการ เพราะในเวลานี้ทุกคนตกอยู่ในความบาป ตกอยู่ในความเศร้า ขอพระเจ้าเมตตาที่จะนำสันติสุขของพระองค์ลงไปถึงผู้คนผ่านจากชีวิตของเรา ขอพระเจ้าเมตตาด้วยพระเจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ